ลองไปเคาะไปหน้ากากปิดนะครับปึ๊บ ลองไป หักไป อยู่กับที่เคลื่อนที่ครับเคลื่อนที่ครับเคลื่อนที่เคลื่อนมาเคลื่อนมา เคลื่อนมาเรื่อยเคลื่อนมาเรื่อยเคลื่อนมาเรื่อยมาเรื่อย มาถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บเข้าหากลางหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ยก โอเคไหมครับมันสีแดงส้มแล้วก็มาสีดำ สีดำ แล้วเราก็ จับชิ้นงานเอียงๆหน่อยนะเกิดเหตุแล้วนะถ้าถ้าไม่เอียงนะ ยกมาอย่างนี้เอียงหน่อยแล้วก็ค่อยๆเคาะเงี้ยเคลื่อนค่อยๆเคลื่อนลวดเชื่อมก็หดไป ค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อนลวดเชื่อมหดไปเราก็ต้องเติมไม่ได้เพราะหนึ่งเท่าความโตใช่ไหมครับจนมาถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บ แล้วก็เคลื่อนเข้าหากลาง ถึงปุ๊บแล้วเข้าหากลางนับในใจหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ตวัดขึ้น ครับวันนี้เรามาเรียนงานเชื่อมไฟฟ้ากันซึ่งต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว นะครับก็ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักและก็เข้าใจบริบทเทคนิควิธีการเชื่อม ว่าเป็นแบบไหนยังไงที่เราเรียนในห้องนะครับ เทคนิควิธี ระยะห่างจากชิ้นงานกับลวดเชื่อมเป็นแบบไหนยังไงการเคลื่อนที่หรือความเร็วของการเชื่อมเป็นแบบไหนยังไง เข้าใจไหมครับดังนั้นไม่มีในตำรานะครับเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูเลย ดังนั้น เรา หลักการเรียนรู้เราสังเกตแวบเดียวไม่เกินเสี้ยววินาทีคือคือมันมันจะเข้าใจ จะรู้จะจะทำได้ไม่ได้เนี่ย ให้เราดูนะแล้วก็ดูลักษณะดูการเคลื่อนที่ดูการเคลื่อนเคลื่อนของลวดเชื่อมว่าเป็นแบบไหนยังไง นะครับ ถ้าดูเอาไปใช้แล้วก็ลองมาเทียบลองมาสังเกตลองไปฝึกลองไปปฏิบัติ ถ้าทำได้ ความสุขมีความสุข happy มากนะครับก็เดี๋ยวครูครูสาธิตกับชิ้นงานตรงนี้ให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนและครูก็จะอธิบายไปด้วย